สบายดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้แม่นพันบ่ได้พาเข้าครัว แต่แม่นพันสิพามาเลาะเบิ่งอาหารการกินที่บุญแข่งเรือหรือว่างานเทศกาลออกพรรษา อยู่ที่สะหวันนะเขต นี่แม่นพันหาเลาะเบิ่งแนวกินอยู่ว่ามีแนวกินอันใดที่เป็นตาแซ่บแหน่ อันนี้เป็นข้าวเหมาเด้ทุกคน เออ มีหลายอย่าง ขายบังข้าวหลามก็มี ขายบังข้าวหลามอันนี้ เลาะไปเรื่อยๆว่ามีหยังเป็นตาแซ่บ โซนนี้ขายบังข้าวหลาม อันนี้แม่นพันมาช่วงบ่ายๆทุกคนเลยคนบ่หลายปานใด อันนี้เป็นบูธของพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นมาออกบูธ มีหลายอย่างเลย อาหารการกินหลายอย่างหลายแนวเลย แต่แม่นพันก็บ่รู้สิกินหยังดอก เลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆ เลาะมาเบิ่งของกินว่าอันใดเป็นตาแซ่บแหน่ อันนี้เป็นโซนที่พี่น้องฝั่งไทยมาออกบูธข้าวปุ้นหรือว่าขนมเส้นน้ำยา แต่แม่นพันก็บ่ได้ซื้อ <laughs> บ่ได้ซื้อดอก บ่มักกินข้าวปุ้น ขายน้ำ โอ้ย น้ำไข่ลูก น้ำเขาก็จะขายเป็นใส่ถังถังถังไว้ทางหน้าเลยแบบนี้ มีแต่ลูกซุ้งลูกชิ้นส่วนหลาย ส่วนหลายก็มีแต่ลูกชิ้นเนาะหลาย หลายแรงลูกชิ้น ขนมปานก็มี โอ้
แพเมืองฟ้า
เลาะไปเลาะมามีแต่ลูกชิ้นบ่มีหยังหลาย อันนี้ขนม นี่ลูกชิ้นแม่นพันก็สิซื้อเอาแต่ลูกชิ้นนี่ล่ะ <laughs> บ่รู้ได้สิกินหยังซื้อลูกชิ้นมากิน แม่นพันบ่ได้เลาะเหิงดอกทุกคน เพราะว่า โอ้ กว่าสิเลาะ อ่า ฮอบนี่มันบ่แม่นของง่ายนี่ มันเมื่อยขา แม่นพันเลาะเบิ่งแต่ของอยู่ของกินว่ามีหยังเป็นตาแซ่บ แม่นพันก็ได้แต่ลูกชิ้นนี่ล่ะกับบั้งข้าวหลามมื้อนี้ <laughs> หาแจ่วลูกชิ้นเพิ่นน่ะ มีขนมนำเด้นี่ขนมนำ ขนมเพิ่นก็เป็นตาแซ่บอยู่ โอ้ อันนี้อิหยังเฉาก๊วยเนาะ เฉาก๊วยเป็นบูธของพี่น้องฝั่งไทยเด้ตัวนี้ หมากไม้ หมากไม้ก็มี หมากไม้พี่น้องเวียดนาม ตัวนี้พี่ ส่วนหลายแม่นพี่น้องเวียดนามมาขายหมากไม้ ไข่ลูกปลาหมึก ว้า ปลาหมึกก็เป็นตาแซ่บ โซนนี้เป็นข้าวปุ้นบูฮาน ปูสาดนั่งกินใส่กระโตก แม่นพันเลาะมาทั้งหมดนี้ได้แต่ลูกชิ้นกับบังข้าวหลาม เออ